ท่านท่านวันวีระบอกฝากขออภัยขอโทษท่านด้วยครับเพราะท่านได้รับนโยบายมาจากผบตร ว่าไม่ ไม่อยากให้ ข่าวให้ทำเงียบๆท่านเลย แล้วแล้วก็ท่านจะ ใช่ใช่ แต่ว่าไม่อยากให้เป็นข่าวใช่ฮะใช่ท่านบอกว่าขอ ผบตร
ทางคณะตำรวจไทยนะครับได้มาเป็นผู้แทนร่วมกับท่านรัฐมนตรี ดี เอส นะครับซึ่งจะมาลงนามทำ เอ็ม โอ ยู ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์กับทาง รัฐมนตรีของทางกัมพูชานะครับซึ่งวันนี้นอกจากภารกิจนี้แล้วทางตำรวจไทยก็ได้ส่งชุดของ พี ซี ที นะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาสองชุดนะครับ ได้ร่วมประสานงานกับทางกัมพูชา นะครับซึ่งท่านตำรวจกัมพูชาได้เข้าไปตรวจค้น จำนวนห้าจุดนะครับที่ศรีวิวสี่จุดปอยเปตหนึ่งจุดนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่นะครับคราวนี้สามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนได้ทั้งหมดเจ็ดสิบสี่หมายนะครับแล้วก็ยังมี ประชาชนหรือคนไทยที่อยู่ใน ในบริเวณเดียวกันนะครับอีกสิบห้าคนนะครับซึ่งรวมแล้วสามารถจับกุมได้ทั้งหมดแปดสิบเก้าคนครับ
ค่ะแล้วทางการไทยเนี่ยค่ะตอนนี้เรามีการดำเนินการออกหมายจับ เพื่อประสานงานกับทางกัมพูชายังไงบ้างคะ
ที่ผ่านมานะครับเราก็สามารถออกหมายจับได้จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ดหมายจับนะครับซึ่งก็จับกุมได้ทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยสามสิบแปดหมายจับนะครับขณะนี้ จนถึงวันนี้นะครับซึ่งเราจับกุมได้ไปแล้วเนี่ยเรายังเหลือหมายจับอีกจำนวนเก้าสิบเก้าหมายจับซึ่งรออยู่ระหว่างการประสานงานในคราวต่อไปครับ
แล้วเอ่อกลุ่มที่โดนเอ่อทางการกัมพูชาเนี่ยจับไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนนี้ขั้นตอนดำเนินการยังไงคะ
ครั้งที่แล้วเมื่อปลายเดือนมิยอนะครับจำนวนยี่สิบเอ็ดหมายจับนะครับยี่สิบเอ็ดคน ขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการตามกฎหมายของกัมพูชานะครับซึ่งคาดว่าเดือนเร็วๆนี้ก็จะส่งไปที่แนวชายแดนแล้วก็ทางตำรวจไทยก็จะไปรับตัวเพื่อดำเนินคดีในกฎหมายไทยต่อไปครับ
คือดำเนินคดีเอ่อกลุ่มนั้นจะโดนดำเนินคดีข้อหาอะไร
ตามหมายจับนะครับคือข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วมีข้อหาอื่นแล้วแต่พฤติการนะครับ
ค่ะ แล้ววิธีการใหม่ๆของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ณปัจจุบันเนี้ยค่ะเราอยากจะฝากเตือน คนที่จะหลงตกเป็นเหยื่อยังไงบ้าง
ซึ่งขณะนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะมาพยายามจับกุมในเขตนอกพื้นที่ประเทศไทยนะครับก็ยังมีการกระบวนการหลอกลวงยังไม่เสร็จสิ้นนะครับยังมีการหลอกลวงอีกจำนวนมากซึ่ง ก็อยากให้ ฝากเตือนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าอย่าหลงเชื่อนะครับใครที่จะมา หลอกหรือว่าเข้ามาในระบบโซเชียลของท่านไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ ต่างๆแต่เกี่ยวกับเรื่องการหลอกให้ลงทุนก็ดีหลอกให้ว่าเป็นเจ้าที่ของรัฐก็ดีในการที่จะทำให้ท่านกลัวหรือว่าหลอกให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆหลอกให้กู้เงินต่างๆเนี่ยท่านอย่าหลงเชื่อง่ายๆนะครับหรือว่าอย่าให้ไปกดลิงก์กดอะไรก็อย่าไปเชื่อง่ายๆถ้าท่านสงสัยท่านสามารถโทรมาปรึกษาสายด่วนได้ที่โทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับหรือศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สามพัน ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจ PCT นะครับ เรามี ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี ที พี อาร์ ดอท โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งสามารถท่านจะไปดูข้อมูล รูปแบบกระบวนการการหลอกลวงต่างๆที่เราเคย มีการร้องเรียนหรือว่ามีการแจ้งความมานะครับและท่านสามารถแชทมาปรึกษาหารือได้เราจะได้ให้คำแนะนำท่านต่อไปท่านสามารถไปขยายผลให้กับคนในครอบครัวทำให้ท่านมีภูมิคุ้มกันที่จะไม่ไม่ให้ท่านโดนหลอกอีกต่อไปนะครับ
มันมันเราได้สัมภาษณ์ได้การที่เราจะไปสัมภาษณ์โรงแรมกับการที่เรารับเนี่ยสัมภาษณ์มันไม่กัน มันก็ได้อีกช็อต ได้หมดเดียวกัน Independent and